ก็คือแคปหมู ไม่อั้นครับ
อุ๊ย
เกี๊ยวกรอบไม่อั้นครับ
อุ๊ย
แคปหมูไม่อั้นเบนคือแบบโอเคแหละผมเข้าใจแหละว่าแคปหมูกินได้ไม่อั้นอะเกี๊ยวกรอบเงี้ย
อา
นี่เกี๊ยวกรอบเงี้ยกินได้ไม่อั้นแหละ
อา
แต่อันนี้มันแบบเอาดิอันนี้นะจริงมึงกินกูดิคุณดูดิ
เออ โอ้โฮ
กูเหมือนกูไม่ได้เจอมึงนานจังวะ
เออ นั่นน่ะ สิ กำลังจะทักเลยไม่เจอเสียนานเลยเนี่ย
โอ้ยไปทำอะไรมาพหนุ่ม
เออ
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ EaterOat ครับเพื่อนๆโอ้ไม่ได้ถ่ายงานนานมากอะ
โอ้โฮ นาน
สองอาทิตย์ได้มั้ง
ใช่
จะทำอยู่ไหมในช่องเนี่ย
<laughs> เออ นั่นดิ
คนก็ไม่ค่อยดูแล้วทุกคนครับวันนี้เราเข้าเรื่องกันแบบไวๆเลยน่าจะเห็นจากชื่อคลิปปกคลิปอยู่แล้วถึงกดเข้ามาดูกันวันนี้ครับทุกคนครับที่ผมกำลังจะไปก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออ่ะเราพูดกันแค่นี้ก่อนก๋วยเตี๋ยวเรือปกติคุณไปร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยคุณสั่งอะไรอ่ะ
อา
combo ของคุณเลยที่เอาแบบว่าหนึ่งมื้อของคุณหนึ่งหนึ่งชุดของคุณเส้น
กากหมู เส้นเล็ก
เส้นเล็ก
อา
น้ำตก
น้ำตก
แล้วมีกากหมูแคบหมูไหมกากหมูแคบหมูยังไงอีก combo คุณ
ก็ต้องมีกากหมู แคปหมู ประมาณ สอง
สอง
ครับผม
ถ้าผมไปกินเนี่ยที่ผมต้องมีแน่ๆคือก๋วยเตี๋ยวเรือมาจะสามชามสี่ชามว่าไปหรือว่าสั่งเป็นชามใหญ่ว่าไปแต่สิ่งที่ผมเปลืองยิ่งกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือคือกากหมูแคบหมูเว้ย
โอ้โฮ ทีเด็ดเลยอะเออ
โคตรเปลือง วันนี้ผมเลยไปเจอหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันร้านนี้เขาคือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ขายราคาเริ่มต้นยี่สิบห้าบาทจะถ้วยใหญ่ถ้วยเล็กเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันว่ายี่สิบห้าบาทเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงแล้วก็ปริมาณมันเป็นยังไงสำหรับยี่สิบห้าบาทแต่สิ่งที่ทำให้ร้านนี้คือพิเศษเลยก็คือ
อา ครับผม
แคบหมู ไม่อั้นครับ
อุ๊ย
เกี๊ยวกรอบไม่อั้นครับ
อุ๊ย
แคบหมูไม่อั้นเบนแคบหมูกับเกี๊ยวกรอบกินได้เลยไม่อั้น
ไม่อั้นอะนะ
คุณสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือซัดได้เลยผมผมตอนนี้ผมรับสารมาแค่นี้แหละ
อา
ผมก็มีข้อมูลน้อยพอๆกับคุณนี่แหละ
อ้าวคุณก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ชื่อเขาคือร้านเสือลวกเส้น อยู่ตรงเมืองทองอันนี้คือข้อมูลของผมมันแก้ปัญหา
ครับผม
pain point ของเรานะ
โอ้โฮ ได้ตรงจุดเลยอะ
ก็คือเราสายเด็กอ้วนต้องเพิ่ม option มันจะต้องมีกากหมูและแคบหมูร้านนี้เขาให้กินแคบหมูแบบไม่อั้นครับเพื่อนๆครับแล้วผมลองไปดูไหม
ลอง ๆๆ
คุณเราไปกันแบบไวๆเลยร้านเขาอยู่ตรงเมืองทองเมืองทองมันเป็นไงวะมันมีเป็นทรงเป็นซอยป่ะเดี๋ยวผมดูข้อมูลแป๊บ
น่าจะเป็นซอยนะผมว่า
ซอย ซี สิบสอง ครับ
อ๋อ
เมืองทองซอย ซี สิบสอง ใครอยู่ใกล้ๆคุณบึงรถไปได้เลยเอาฟังแค่นี้ก็ไปได้แล้วเอาจริงๆไปได้แล้ว
อา ปิดคลิปก่อนเลยอะ
เริ่มต้นยี่สิบห้าบาทแต่คุณกินไอ้แคปหมูได้ไม่อั้นเนี่ยคุณไปได้แล้ว
ใช่
แต่เดี๋ยวผมไปพิสูจน์เรื่องรสชาติแล้วก็ปริมาณให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกรอบนึงนะครับผมเป็นยังไง
อา
ตามไปครับทุกคนครับเสือ ลวกเส้นครับ มาก่อนที่เราจะเดินทางไปที่ร้านกันครับสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มเบื่อกับร้านสุดประหยัดสุดคุ้มราคาถูกแล้วอยากขยับไปกินของแพงๆหรูๆบ้างและกำลังสนใจเกี่ยวกับการเทรดการลงทุนแล้วแล้วก็คลิปนี้ผมมีเว็บไซต์โบรกเกอร์ระดับโลกสำหรับการเทรด Forex มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันครับบอกเลยว่าการจะเลือกโบรกเกอร์ที่ใช่เนี่ยมันไม่ง่ายครับทุกวันนี้มีทั้งข่าวทั้งกระแส ทั้งคำแนะนำจากคนนู้นคนนี้ที่พูดไม่เหมือนกันแต่วันนี้ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับ FBS ครับเพราะ FBS เนี่ยเขาช่วยทำให้การเทรดเป็นเรื่องง่ายสำหรับทั้งเทรดเดอร์มือใหม่และมือเก่าจริงๆ FBS เป็นโบรกเกอร์ที่มีผู้ใช้งานทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศครับมีใบอนุญาตถูกต้องในระดับนานาชาติและเปิดมานานกว่า สิบหก ปีทำให้ได้รับความไว้วางใจและเข้าถึงผู้ใช้งานทั่วโลกได้ง่ายครับ และตัวแอปของ FBS เนี่ยใช้งานง่ายมากๆครับซื้อขายเปิดปิดออเดอร์ได้ง่ายมากสามารถทำผ่านโทรศัพท์ของเพื่อนๆได้เลย ภายในแอปยังมี FBS เอ ไอ Assistant ครับที่คอยช่วยวิเคราะห์แนวโน้มของตลาดและให้ข้อมูลสำคัญแบบเรียลไทม์เลยทำให้เราเทรดได้อย่างมั่นใจมากขึ้นแถมมีบทเรียนสอนเทรดต่างๆให้เข้าถึงฟรีด้วยนะ
อ๋อ
การฝากถอนก็ง่ายครับทำธุรกรรมผ่านธนาคารไทยหรือ คิว อาร์ Code ได้เลยแถมมี Customer Support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีปัญหาก็สามารถติดต่อผ่านแอปได้เลยและมี Support สำหรับคนไทยด้วยนะ
อืม แจ๋วสิ
คือ FBS เนี่ยเขาเน้นย้ำมากๆเลยว่าอยากให้ทุกคนโฟกัสกับการเทรดได้อย่างสบายใจเลยทำทุกอย่างออกมาให้ง่ายต่อการเริ่มต้นเทรดมากๆครับและสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นเทรดกับทาง FBS ตอนนี้ก็มีโบนัสเพิ่มให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นโบนัสสำหรับการสมัครและฝากเงินครั้งแรกและพิเศษสำหรับเพื่อนๆช่อง EaterOat ครับเพียงใส่โค้ด EaterOat หนึ่งร้อย ก็จะได้รับโบนัสพิเศษเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที
โอ้โฮ
เอาไปใช้สร้างกำไรกันต่อได้เลยให้คุณเทรดด้วยเงินทุนที่มากขึ้นและได้กำไรมากขึ้นไปกับ FBS ครับแต่ต้องขอเน้นย้ำกับเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเนาะ
อา ใช่
เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆศึกษาและพิจารณาด้วยตัวเองถ้ามั่นใจแล้วอยากเทรดอย่างมีสมาธิและมองเห็นโอกาสได้ชัดเจนก็ลองเริ่มเทรดกับทาง FBS ได้เลยเพื่อนๆสามารถคลิกสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยอ่ะ ขายของเรียบร้อยคุณเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารีบไปที่ร้านกันเลยไหมไม่งั้นติดพักเที่ยงในมึงกับกูวุ่นวายแน่ไอ้เบนซ์นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆว่าร้านที่เรากำลังจะพาไป
ครับ
มันจะเป็นยังไงไปครับทุกคนครับ Let's go มาแล้วครับ เมืองทองนะครับ
อา
ไม่ใช่เมืองไทยนะครับ เลี้ยวเข้ามาในเมืองทอง ถึงแล้วครับทุกคน นี่ เสือลวกเส้น ร้านที่เราบอกว่าตามมาพิสูจน์หน่อยสิก๋วยเตี๋ยวเรือราคาเริ่มต้นคือยี่สิบห้าบาท
ครับผม
แต่ว่าไอ้กินแคปหมูได้ไม่อั้นเกี๊ยวกรอบได้ไม่อั้นมันคือยังไง
เออ นั่นน่ะสิ
เนี่ยตามมาดู
โอ้โฮ
เหมือนกูมากินหมูกระทะ
<chuckles> อย่างกับร้านนั่งชิลอะ
มันจะมีพวกหมูกระทะแคมปิ้งอ่ะมึงเคยเห็นปะ
อา เคยๆๆ
แม่ง feel อย่างนี้เลยนะเว้ย
เออ
แต่นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ
ครับผม
ถ้าคุณเดินมาแล้วคุณเห็นมองเข้ามาในร้านแล้วบรรยากาศอย่างนี้คือคุณอย่าเพิ่งเดินผ่านนะครับคุณมาถูกถูกที่แล้ว
อา <chuckles> ถูกแล้ว มาถูกแล้ว
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่เราบอกว่ากินแคบหมูได้ไม่อั้นคือคุณมาถูกที่แล้วแต่ว่าบรรยากาศคือเขาเป็นแบบนี้เลย
โอ้โฮ
ไอ้เหี้ยขายยี่สิบห้าบาทก็ราคาไม่แพงนะ
ไม่แพง
ไม่แพงนะปริมาณยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะเขาให้คุณกินแคบหมูได้ไม่อั้นน่ะ
เออ
แคบหมูนี่ถุงเท่านี้ตามตลาดห้าสิบเลยนะคุณ
ใช่
ตักแค่สองคีบหนึ่งสองคีบห้าสิบบาทแล้วเรียบร้อยแล้วขาดทุนแล้วร้าน
ห้าสิบ เออ <chuckles>
แต่คุณดูเขาทำร้านดิ
โอ้โฮ โอ้โฮ
มันท้าทายเว้ย มันดูแบบล่อตาล่อใจอ่ะมันท้าทายอ่ะ
เออ โอ้โฮดูสิ
คุณดูดิ ไม่ได้ถังเล็กๆนะคุณ อ่ะผมหยิบเที่ยวกับผมไม่ดูเลยคือแบบโอเคแหละผมเข้าใจแหละว่าแคบหมูกินได้ไม่อั้นอ่ะเกี๊ยวกรอบเงี้ย
เออ อา
นี่เกี๊ยวกรอบเงี้ยกินได้ไม่อั้นแหละ
อา
แต่อันนี้มันแบบเอาดิอันนี้แน่จริงมึงกินกูดิคุณดูดิ
เออ ๆ โอ้โฮ
ผมไม่เคยเห็นร้านอ่ะเกี๊ยวกรอบเคยเห็นที่ตักให้ตักฟรีอ่ะพวกก๋วยเตี๋ยวต้มยำบางร้านมีนะเกี๊ยวกรอบตักฟรีอ่ะ
อา ใช่
ไม่เคยเห็นครับอันนี้
ไม่เคย
อันนี้เกิดมากูยังไม่เคยเห็นใครทำโปรโมชั่นแบบนี้เลยนี่ครับคุณ
อา
ให้เพื่อนๆดู
โอ้โฮ
เป็นแบบแคบหมูไร้มันนะ
ใช่
ก็คือแบบนี้คือกรอบๆพองๆไม่ได้กินแล้วแบบแข็งๆอ่ะก็คือเพลินๆอ่ะแล้วก็เคลียร์กันให้ชัดๆที่เขาให้กินฟรีเนี่ยก็คือเกี๊ยวกับแคบหมูนะ
ครับผม
แต่สำหรับสายกากหมูถามว่ามีไหมนี่ครับที่ร้านก็ยังมีครับ
อ๋อ ก็ยังมีนะ
ตรงนี้ครับถ้วยละสามสิบห้าบาทแบบนี้ครับ
อา
สายกากหมูก็มาได้เลยกินแคบหมูเชื่อกู
เออเออ แคบหมู
ฟรีแคบหมูฟรี
แค่นี้คุ้มแล้ว
สามห้าบาทสั่งก๋วยเตี๋ยวไหมราคายังไงนะครับพี่ขออีกที
ถ้วยละยี่สิบห้าห้าสิบเจ็ดสิบค่ะ
มีหมูมีเนื้อยี่สิบห้า
อา
ก็น่าจะมีพวกสั่งได้หมูสดหมูเปื่อยอะไรเงี้ยทั่วไป
อ๋อ ครับ
ตำมงตำหมกสั่งสั่งได้ไหมก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทุก
อา ทั่วไปนะ
แบบเต็มเต็ม steam ครับทุกคนครับราคาเริ่มต้นของก๋วยเตี๋ยวเรือคือยี่สิบห้าบาท
ครับผม
แล้วก็กระโดดไปห้าสิบแล้วก็เจ็ดสิบ
ห้าสิบ อา
สั่งมาสักสามราคาไหม
อะ ลองดูนะ
นะเราจะได้ตักแคบหมูกันได้อย่างไม่เคอะเขินนะ
เออ ๆก็จะเออ ก็เนียน ๆ กันไป <chuckles>
<laughs> ไปครับไปสั่งไงพี่นั่งที่โต๊ะแล้วก็จดได้เลยโอเค
อ๋อ โอเค
ไปครับไปครับ
เออ อุ๊ย <chuckles>
วอร์มวอร์ม วอร์มวอร์มร่างกายให้มัน
เออ เพื่อแคปหมูโดยเฉพาะ ทุกอย่างนี้ก็เพื่อ
ตักแคบหมู
กาหมู
วอร์มไง
เออ
วอร์มไป
อายเขาไหมเนี่ยพี่ พี่อายเขาไหม
ดีนะร้านคนน้อย นี่ครับเพื่อนๆเมื่อกี้นี้สั่งก๋วยเตี๋ยวไปเรียบร้อยแล้วราคาเขามียี่สิบห้า ห้าสิบ
ห้าสิบ
เจ็ดสิบ
ใช่
แล้วก็ความเผ็ดคุณเลือกได้เลยตั้งแต่ไม่เผ็ดจนไปเผ็ดหนึ่งเผ็ดสองเผ็ดสามก็มีความเผ็ดให้เลือกสี่ระดับนะครับผมไม่เผ็ดเผ็ดหนึ่งเผ็ดสองเผ็ดสามครับผมหลังจากที่สั่งเรียบร้อยไอ้สั่งก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ประเด็นครับ
อ่ะ อ่ะไม่ได้อยู่ตรงนั้น
นี่ครับเราก็เปิดปั๊บเข้าไปแล้ว
อ่า
มับ มับ ยังไหวอยู่ไหม
โอ้โห
นี่ นี่นี่นี่ บางทีกูก็หมั่นไส้ตัวเองเหมือนกันที่กูทำอะไรพวกเนี้ย
นั่นแหละ อันจริงๆที่เขาไม่พูดเนี่ยเขาอาจจะเก็บไว้อยู่ก็ได้
คนดูมันก็คงดูสนุกแหละแต่บางทีกูก็อายเขานะ
นางงาน
คนเต็มร้านกูก็ต้องมาทำอะไรแบบเนี้ย
เออ
นี่
โอ้โห
นี่เกี๊ยวกรอบเพื่อนๆ
อ่า
เอาได้เลยได้เลยอย่างนี้ได้เลย เอาละ
ทีเด็ดเลยจบเลยอย่างนี้นะ โอ้ย มันยิ่งดูหน้าด่า
ตายอย่างนี้ตายกินได้ไม่อั้นครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เรารอก๋วยเตี๋ยวเรือกันแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆฟังกันว่าผมราคาเริ่มต้นยี่สิบห้าบาทก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่รสชาติเป็นยังไงปริมาณแพงไหม
ตายเลย ครับ
ครับผม กับความคุ้มค่าตรงนี้สั่งน้ำดีกว่า
ติดคอหมดแล้วเนี่ย
เหนียวคอมากเลยตอนนี้
เดี๋ยว คุณสูบแคปหมูอยู่เหรอ อะไรของคุณเนี่ย
ฟรีดีนักกูก็เท่ซะเลย
เอออรรถประโยชน์ไป
เพื่อนๆร้านเสือลวกเส้นโหดมากนะแต่ผมให้เพื่อนๆดูราคาก่อนเพื่อนๆจานสตาร์ทของเขาคือยี่สิบห้าบาทเริ่มต้นของเขาคือยี่สิบห้าบาทแล้วคุณดูปริมาณเขาดินี่นี่นี่ผมคีบให้ทุกคนดูเลย
อ่า เออ
ไปทีละส่วนเลยชามนี้ราคายี่สิบห้าบาทครับเพื่อนๆครับผมให้ดูเส้น
อ่าพอได้นะ
ผมให้ดูเส้นนี่นะ
อืม
นี่นะมันเยอะกว่าไอ้พวกก๋วยเตี๋ยวเรือสิบห้าบาทแน่นอนนะ
อ่ะเยอะกว่า
คือเห็นชัดเลยอะแล้วคุณดูเครื่องเครื่องดิ นี่
อ๋อเอ้ยมีเนื้อ
อันนี้ผมสั่งเป็นเนื้อนะ
เอ้ย ครับผม
ผมสั่งเป็นเนื้อนะ
อ่า
นี่ครับตับครับตับ
อ่า
ลูกชงลูกชิ้นครับเล็กหน่อยแต่ก็ใส่มาสองลูกแบบนี้
ครับผม
ได้ปริมาณแบบเนี้ยส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าราคาไม่แพง
ไม่แพง
ถ้าสมมุติเพื่อนๆมาแล้วได้ปริมาณตามนี้ผมว่าร้านนี้โอเคทีเด็ดนะ
ครับผม
ทีเด็ดนะอันนี้คือยี่สิบห้าบาทกระโดดขึ้นมา ชามนี้คือห้าสิบบาทครับเพื่อนๆครับอันนี้คือเราสั่งเป็นความเผ็ดระดับหนึ่งพอ
อ่า
นะผมแต่ว่าเป็นรสชาติของที่ร้านเลยผมว่าผู้หญิงนี่อิ่มได้นะ
เริ่มแล้ว
โอ้โห
โอ้โห ควรจะอิ่มแล้วล่ะ
ต้องไปทำงานใช้แรงงานกันเลยล่ะ อ่ะแล้วคุณคิดดูถ้าเส้นมันขยายสายสลวยนี่มันจะเป็นยังไง
เออ โอ้โฮ
เนื้อนะครับ
อุ๊ยอุ๊ย ได้เลย
เนื้อนี่เนื้อเปื่อย
เออ
คุณดูเนื้อเปื่อยเนื้อหมัก
อื้อฮือ
เพื่อนๆเนื้อหมักเนื้อหมักเนื้อนุ่มนี่มีให้อันนี้คือห้าสิบบาทป่ะ
ครับผม
ราคาห้าสิบบาทลูกชงลูกชิ้นมีมาให้
อา
เล็กหน่อยแต่มีมาให้ห้าสิบบาทแบบเราไปนี่เลย
โอ้โฮ เด็กอ้วนอย่างเรานี่เลยแหละ
ไปนี่เลยเจ็ดสิบบาทแต่ว่าจบจบไป
อา อา
คือปริมาณคือโอ้โหไปเลย
เออ
ให้ตายพระเจ้าจอร์จบัลเลอร์บัตเตอร์ลองชิมไหม
อา
แล้วผมความคุ้มค่าตรงนี้คือเสิร์ฟให้เต็มๆอยู่แล้วแต่ว่ารสชาติเป็นยังไง
ครับ
นะผมรีวิวให้เพื่อนๆฟังกันครับทุกคนครับ
อา
ผมไปแบบไม่ต้องปรุงเลยนะเพื่อนๆ
ครับผม
จะได้รู้ว่าที่นี่คือรสชาติตั้งต้นของมันไงเพื่อนๆชอบรสชาติไหนก็เสริมเติมแต่งเอาแต่ความเผ็ดเขามีให้เลือกแล้วถ้าผมอยากได้เผ็ดมากคุณก็ติ๊กไปเผ็ดมากถ้าเผ็ดมากไม่พอคุณก็ใส่พริกเพิ่มไปอีกเครื่องปรุงเครื่องปรุงเขามีให้
ครับ อาใช่ ครับ เออ
ดูงานน้ำซุปก่อนครับเพื่อนๆงานน้ำซุปเขาโอ้โหความเลือดความข้นดีนะ
ดี
เท่าที่ผมไปเก็บ insert มาเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะอร่อยนะเพราะว่าเขามีเป็นไอตัวน้ำปรุงเขาอะเห็นปะ
ใช่ อา
เขาจะมีน้ำปรุงเขาก่อนอะไอตัวซอสที่ปรุงมาเปรี้ยวหวานเค็มแล้วก็ค่อ่ยตักอย่างอื่นใส่ตามเข้าไปอะไรเงี้ย
อา ใชๆ ๆ ๆ ครับผม
ลองชิมน้ำซุปครับเพื่อนๆครับก๋วยเตี๋ยวเรือยุคใหม่ในอุดมคติก็คือยุคใหม่มันจะเป็นรสชาติแบบชัดเจน
เหมือนกัน ครับผม
จัดจ้านเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด
มาครบ
คือมาครบตรงนี้มีหวานมีเค็มมีเผ็ดปรุงมารสจัดจ้านอีกทีเปรี้ยวหวานเค็มคือ
อา
balance มาแล้วเอ้ยอร่อยเลยรสชาติอร่อยมาเลยอร่อยมาเลยครับทุกคนครับนี่งานส่งงานเส้นอ่ะไปพร้อมเส้นนะ
อา
ลองดูสิไปพร้อมเส้นครับเพื่อนๆครับแบบนี้อร่อยอ่ะกินกับต้งกับเส้นอะไรคืองานดีครับทุกคนครับความข้นความข้นก็ใช่เลยก๋วยเตี๋ยวเรือแบบยุคใหม่เลยตามนี้ครับเพื่อนๆฟรีดีนักกินให้คุ้มครับเพื่อนๆครับลองดูสิว่าหน้าตามันจะให้ไหมแบบที่เพื่อนๆชอบไหมอ่านี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือกับแคบหมูครับเพื่อนๆครับไปงานเกี๊ยวงานเกี๊ยวงานเกี๊ยวครับใส่เข้าไปครับงานเกี๊ยวงานเกี๊ยวครับไปพร้อมลูกชิ้นแบบนี้มันเพิ่มรสสัมผัสความกรุบกรอบความกินสนุกขึ้นมาแต่ส่วนตัวผมว่าแม่งยังไงก็ต้องแคบหมูอ่ะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ต้องแคบหมู
อา เออ
ลองแบบ full service เลยดิ
อา
เอาละนี่ละ full service ครับ
โอ้โฮ มาครบอะ
มาครบมาครบไปของฟรีมันมันอร่อยขนาดนี้เลยเนี่ย
อืม มันดีแบบนี้แหละ
เออมันดีอย่างนี้นี่เองของฟรีเนี่ยเนื้อครับเบนซ์เนื้อเนื้องานเนื้องานตับโอ้โหดูดิ
เออ อื้อฮือ
อย่าไปกินเปล่าๆครับอย่าไปกินเปล่าๆ
อา ตาม
มันเป็นของที่มันคู่กันครับก๋วยเตี๋ยวเรือกับแคปหมูทุกคนก็กินก๋วยเตี๋ยวเรือกับแคปหมู
อา ใช่
ครับผมที่นี่เขาให้กินฟรีอันนี้คือสิ่งที่แปลกครับทุกคนครับมันคือสิ่งที่แปลก
ใช่ แปลกเลย
โอ้ย
โอ๊ย <laughs>
หรือเขาฉีดน้ำไล่เราอะ
ฝนตก
<laughs> ไม่เป็นฝนตกเหรอ
ฝนตก
อ๋อฝนตกนะ
อา
สรุปเลยครับเพื่อนๆครับที่ร้านนี้ร้านเสือลวกเส้นนะครับผมอยู่ที่เมืองทองธานีซอยสี่สิบสองอันนี้ตามพิกัดในเน็ตที่เขาแจ้งไว้เลยครับผมหรือคุณง่ายๆคุณก็
อา อา ครับผม
search มาเลยครับเสือลวกเส้นปากเกร็ดเสือลวกเส้นเมืองทองธานีเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่เขาให้กินแคปหมูฟรีและเกี๊ยวฟรีครับเพื่อนๆครับไม่มีที่ไหนทำเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าใครดูแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่าราคาไม่แพงคุณตามมาได้เลย
ครับ ตามมาได้
ครับผมผมว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่รสชาติแบบสมัยใหม่เข้มข้นจัดจ้าน
อา ใช่ อ้าว ย้ายมาใหม่พี่
โอ้มึงดูร้าน
โอ้ <laughs>
หัวเหอกูเปียกหมดแล้ว ร้านเขาเปิดเป็นสองช่วงเวลา
ครับผม
ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามหนึ่งรอบเขาพักเบรกตอนช่วงบ่ายสามถึงสี่โมงนะผมแล้วเปิดอีกทีคือห้าโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนครับก็ถึงเที่ยงคืนก็แคปหมูเรื่อยๆ
อา เที่ยงคืน
วันจันทร์ถึงวันศุกร์จะมี สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามค่ะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์
อ่ะ
อ่า สิบเอ็ดโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
เข้าใจแล้วแล้วช่วงกลางคืนเปิดเป็นอะไรพี่
เป็นเหล้าเป็นเบียร์
อ๋อเป็นเหล้าเป็นเบียร์
อ๋อ อา
เขาร้านเขาตอนกลางคืนเขาเป็นร้านแบบนั่งนั่งกินอ่าดื่มเป็นดื่มแอลกอฮอล์แต่ว่าใครจะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีแคบหมูฟรีแบบนี้
นั่งชิลนะ อา ครับผม
วันจันทร์ถึงศุกร์สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามมีเท่านี้
ครับอา
นะผมถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คือยืดเวลาเข้าไปจนถึงหกโมงเย็นคร่าวๆประมาณนี้หลังจากนั้นคือนั่งเมากับเจ้าของร้าน
<chuckles>
แล้วก็ช่วยกันคิดว่าจะเอาอะไรมาฟรีอีก
อา ใช่
คร่าวๆประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับร้านเขาครับผมใครดูแล้วชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กด
ประมาณนี้
subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่าคุณตามมาได้ครับ
ครับผม อา
ไปไหมคุณ
ไป ๆ ๆ ๆ
เป็นอุ้ยน้ำเจิงนี่ก๋วยเตี๋ยวมึงอะ
น่าจะฝนลงมา <laughs> เขาคงไม่ใจดีเติมให้อะ
ไปไป กินครับกินข้าวกัน
เออ เรารวยแล้ว
อะไรอ่ะ
เอาไปขายบอยท่าพระจันทร์ได้
ไอ้เหี้ยไม่ใช่กิมจี
<laughs> โอ๊ย มันใหญ่อะ เหมือนกันเลย โอ้ย นี่ผมเกือบรวยแล้วเนี่ย